แมว สวัสดีค่ะทุกคนครูพี่ตุ้มมาแล้วค่ะ มา late อีกแล้วทุกคน ช่วงนี้ครูกิจกรรมเสริมเยอะนะคะ มีไอเดียบรรเจิดในการ โปรเจกต์ใหม่ๆเยอะครูก็เลยประชุมกับพี่ๆน้องๆ โฟร์ แอล ค่อนข้างบ่อยแล้วยาวด้วย พวกเราหลายคนคิดว่าครูพี่ตุ้มไม่มาแล้วมั้งนะคะ วันนี้ขาตั้งกล้องครูทำไมแปลกๆวะ เดี๋ยวนะลูก โอเคตรงละนะคะ ก็เลยแบบมา late นิดนึงนะคะ ถ้าครูมา late พวกเรารอครูด้วยนะอ่ะเดี๋ยวเริ่มเลยนะคะ กับวันนี้เทคนิคป้องกันพลังงานลบ เมื่อวานเราเจอพลังงานลบกันไหมคะ ข้างบนเจอเนาะเดี๋ยวครูบอกให้ว่าถ้าเราเจอพลังงานลบแบบเนี้ยแต่พวกเรา handle ได้ดีมากจัดการพลังงานลบได้ดีมากๆเลยนะคะ เจอเต็มๆเลย วันนี้อาจจะแบบสอน late นิดนึงนะคะอ่ะครูขอแชร์แล้วเริ่มเลยนะคะ ประชุมไปซะยี่สิบนาทีแล้วนะจุดนี้จุดนี้ อ่าทำไมเราต้องเอาตัวเองออกจากพลังงานลบทุกคนขา
ครูขอแชร์แล้วเริ่ม
โอเค เช็คเสียง
ไปซะยี่สิบนาทีแล้วนะ
ไม่มีใครเช็คให้เช็คเองค่ะ ตามมาค่ะ ทำไมเราถึงพาตัวเองออกจากพลังงานลบรู้ป่ะ เออพวกเราเคยเห็นตัวอย่างคนที่อยู่ในวงจรพลังงานลบเยอะๆไหม เคยเห็นไหมชีวิตเขาเป็นไงคะดึงดูดอะไร ปัญหาหนี้สินความโศกความเศร้าความเครียดความโมโห แล้วชีวิตเขาไม่ปกติเลยทุกคน ชีวิตเขาจะเต็มไปด้วยเรื่องราวเหตุการณ์สถานการณ์ที่ทำให้กูอยากจะกรี๊ดกูอยากฆ่าตุตุยกูอยากจะบ้ากูเกิดมาทำไมเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย ครูเห็นมาเยอะเนาะก็คือแบบ มันลุมเล้าอ่ะทุกคนเข้าใจใช่ไหมว่าความทุกข์ของมนุษย์ลุมเล้าเพราะความคิดของมนุษย์ไม่ได้ถูกจัดการไม่รู้วิธีการจัดการความคิดที่เรามานั่งเรียนวิชาชีวิตกันทุกวันเนี้ยคือวิชาจัดการกับความคิดของตัวเองเออเรารู้ว่าเราจะจัดการความคิดของตัวเราเองได้อย่างไรนะคะวิธีแรกก็คือ จัดการกับพลังงานลบที่มันที่เรามากระทบทุกวันนี้เรากระทบพลังงานลบไหมทุกคนว่า พลังงานลบมีอะไรบ้างอะง่ายๆ
ข้างบน
เยอะมากเลยเนาะลูกค้าบ่น คู่ค้าพูดไม่รู้เรื่องมีไหม เออ ตัวแทนสึงตึงมีไหม นายหน้าผีบ้าผีบอมีไหม อะไรอีกวะ
ขับรถไปเจอคน
เออ อะไรนะลูก
ขับรถออกไปเจอคนขับรถ
กวงติงใช่ไหมมันเจอทุกอย่างถูกปะมันพร้อมจะเจอทุกคนไหม เราพร้อมจะเจอทุกคนไหมเราไม่อยากเจอหรอกแต่มันเป็นเรื่องปกตินะคะแต่ครูบอกอย่างหนึ่งนะถ้าเราเป็นคน vibration ยังไงเราจะดึงดูดคนแบบนั้นอะเข้ามา อ่าลองสังเกตตัวเองสิว่าเราเป็นคนลบหรือคนบวกสังเกตจากไหนเอ่ยกูเนี่ยกูพลังงานลบหรือกูพลังงานบวกวะเช็คตัวเองดิ เช็คจากไหนคะ อารมณ์เองนั่นแหละ อารมณ์เองเป็นยังไงวันนี้อารมณ์ดีไหมเมื่อกี้เราคุยกันเรื่องอะไร เรื่องโปรเจกต์ใหม่ของเราใช่ปะอารมณ์ดีไหมมีความสุขไหมเบิกบานไหมเห็นแต่ความสนุกไหมเห็นแต่ความเป็นไปได้ไหมรู้สึกอยากทำมีไฟไหมนั่นคือพลังงานบวกแต่ถ้าคิดแล้วเป็นไงคะเครียด มันกดดันใช่ปะ ไม่สบายใจกดดันโมโหอะไรอีกคะที่เป็นพลังงานลบ อ่าหงุดหงิด อะไรอีกวะ รำคาญพลังงานลบทั้งสิ้นนะอิจฉานินทาว่าร้ายอะไรก็ตามที่มันเป็นพลังงานลบๆอะที่ครูบอกอะเราสามารถป้องกันมันได้นะคะ <coughs> วันนี้คิดเธอจะขำคออีกไหมคะเมื่อวานล่นแทบไม่ทันค่ะเออทีนี้ค่ะเอาเทคนิคหนึ่งเอาเทคนิคแรกไปเลยนะคะวิธีการป้องกันพลังงานลบนะครูจดมามาฝากนะคะ อันดับอันดับแรกถ้าเจอพลังงานลบเช่นลูกค้าด่าทำไงดีคะหนึ่งคือไม่ตอบโต้ เพราะคุณแม่ขอร้องไว้ที่จริงคุณแม่ไม่ขอร้องคุณแม่นั่นเนตคุณแม่อยากตอบโต้เร็วกว่าเราอีกนะคะแต่ว่า ที่เราไม่ตอบโต้เพราะเมื่อวานเราตอบโต้ไหมลูกเมื่อวานเราเจอพลังงานลบกันทุกคนเลยเนาะเราตอบโต้ไหมน้องดีมน้องดีมเป็นตัวเป็นตัวรับต้องเมื่อวานอ่ะเป็นตัวเปิดรับพลังงานลบตอบโต้ไหมคะ โนค่ะ
อนุโมทนาสาธุ
สาธุแล้วบล็อก ดีไหมใครอนุญาตให้บล็อกคะพี่ <laughs> ครูพี่ตุ้มอนุญาตให้บล็อกลูกค้าไม่รู้พูดไม่รู้เรื่องเราจำเป็นต้องยอมรับไหมว่า ลูกค้าพูดไม่รู้เรื่องลูกค้าไม่น่ารักลูกค้าด่าเราลูกค้ารู้สึกไม่ฟังอะไรเลยแล้วตามใจตัวเองเรามีสิทธิ์เลือกไหมว่าเราจะรับเขาเป็นลูกค้าหรือเปล่าเรามีสิทธิ์เลือกไหม เรามีสิทธิ์เลือกนี่หว่า เงินไม่ใช่พระเจ้าค่ะแต่เงินคือตัวที่เรา control ได้ดังนั้นลูกค้าไม่น่ารักคู่ค้าพูดไม่รู้เรื่องหรืออะไรที่เราคิดว่าเฮ้ยถ้าฉันทนรับกับพลังงานลบต่างๆนานาแบบนี้ไปตลอดฉันนี่แหละจะแย่ ไม่ตอบโต้ค่ะเวลาเจอพลังงานลบนะคะเออแต่ข้อสองตามมาแล้วนะ ไม่รับเอาเมื่อวานเรารับเอาไหมโนโนเราหัวเราะกันเนาะเราเจอพลังงานลบบึ้มแล้วก็ฮ่าฮ่าฮ่า บล็อกค่ะแล้วเราก็ไปทำงานอย่างอื่นต่อถูกปะมันกระทบเราไหม ไม่ เพราะเราไม่รับเอามาในความคิดในหัวเราอะพอเราบอกว่าบล็อกเสร็จมันตามมาวนเวียนในหัวเราไหม ทำไมมันไม่ตามมาวนเวียนทุกคนเคยมีความรู้สึกแบบ เออด่ากับใครแล้วมันแบบรู้สึกผิดรู้สึกวนเวียนในหัวทั้งวันรู้สึกแย่รู้สึกโมโหยังค้างอยู่เคยป่ะเมื่อก่อนน่ะ ครูนี่เป็นประจำนะเว้ยไม่สามารถตัดเรื่องลบออกจากหัวออกจากความคิดออกจากอารมณ์ความรู้สึกของเราได้ใครกลายเป็นใครทุกข์ขณะ อีนันมันด่ากูแล้วมันก็เพนไปแล้วมันไม่ได้รู้สึกรู้ซาอะไรแล้วแต่เราอ่ะยังเก็บ เก็บครูไม่เห็นเม้นใครเลยว่ะ ช่างมันเถอะเนาะอืมแต่เราอ่ะยังเก็บอีอารมณ์ไม่ดีเก็บความคิดไม่ดีอีคำพูดไม่ดีที่อีคนนั้นน่ะมันด่าเราแล้วมันเพ่นไปแล้วอ่ะ แต่นะคะที่ครูบอกว่าให้ไม่รับเอาหรือภาษาอังกฤษครูใช้คำว่า ignore ก็คือ บล็อกเสร็จ ไปละลาต่อไปทำงานต่อย้ายโฟกัสไม่อยู่อยู่แล้วนะโฟกัสกับอีคนนั้นนะที่มันสร้างเรื่องให้เราอ่ะเออเราบล็อกแล้วจบไหมลูก เราไม่รับเขาเป็นลูกค้าแล้วเขาไม่เสียดายเหรอเดี๋ยวเขาอาจจะเอาตังค์มาให้เราเป็นแสนเป็นล้านไม่เสียดายเหรอ ถ้ามันจะลบขนาดนี้กูสร้างเงินจากคนอื่นดีกว่าจริงป่ะกูมีสิทธิ์เลือกนี่หว่าว่าลูกค้าพูดไม่รู้เรื่องตัวแทนพูดไม่เข้าใจอธิบายแล้วไม่รู้จักกฎไม่รู้จักอะไรเลยบล็อกค่ะและเชิญเข้าไปที่อื่นค่ะเราไม่เอาเป็นลูกค้าเรามีสิทธิ์เลือกนะคะลูกค้าไม่ใช่พระเจ้า เงินก็ไม่ใช่พระเจ้านี่คือคอนเซปต์ของครูพี่ตุ้มนะ ครูเป็นคนเลือกค่ะเลือกเอาแต่คนดีคนที่เป็นกัลยาณมิตรคนที่พูดจารู้เรื่องน่ารักเข้าใจกันเรากับเขาเป็นกัลยาณมิตรกันแต่เมื่อไหร่ที่ไม่อยู่ในคอนเซปต์ครูครูบล็อกค่ะและครูอนุญาตให้พนักงานทุกคนบล็อกได้ มาบอกครูก่อนว่าพี่หนูบล็อกคนนี้ได้ไหม <laughs> อะไรเงี้ยเดี๋ยวครูบอกให้ว่าเออมึงบล็อกเลยหรือแบบใจเย็นลูกคนเนี้ยเดี๋ยวลองคุยดีๆก่อนนะอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราจะตัดสินใจกันเป็นเคสๆนะคะหนึ่งคือไม่ตอบโต้สองไม่รับเอา ignore นะคะคุณแม่ขอร้องไม่ตอบโต้อยู่แล้วเนาะถ้าตอบโต้แล้วมีเรื่องต่อไหม ด่ามันกลับไปว่า สมมติ อะไรเกิดขึ้นคะไฟอาจจะลุกในไลน์ได้อะไรเงี้ยนึกออกปะหรือไลน์แม่งไม่ทันใจกูโทรด่ามึงเลยเป็นไงคะอารมณ์เสียเพิ่มไหมเพราะฉะนั้นไม่ตอบโต้แล้วก็นะคะไม่รับเอามาในหัวไม่นับไม่รับเอามาในความคิดไม่รับเอาเข้ามาในอารมณ์ความรู้สึกของเราโอเคป่ะข้อต่อไปคืออวยพรอวยพรเขาได้ไหมลูกเมื่อวานอะ <laughs> อวยพรว่า ใช่ไหมแม่อวยพรเขาว่าไงนะ อย่า อันแม่บอกขึ้น จะเล่าให้แม่ฟัง บ่ต้องเล่าให้ยายฟังเดี๋ยวยายเครียดเดี๋ยวยายขึ้นยายบักขึ้นอ่ะพอเล่าฟังปุ๊บยายทำไมคะ หาป้อมึงหยัง ขึ้นเหรอฮะก่อนปะ คือด้วยคนเนาะ มันมีทุกคนแหละลูกอันนั้นยังไม่รู้เลยพี่น้องยังไม่รู้เลยว่าลูกค้าเป็นใครคนนั้นอ่ะ
ตาตกเลย
เขาตบมันบอก <laughs> ตบในจิตวิญญาณเนาะพี่น้องเนาะไม่ได้ตบความเป็นจริง
ตกลงมันเป็นไผมา
เออแล้วแล้วถามทีหลังว่าตกลงมันเป็นใครเหรออะไรเงี้ยนะคะนอกจากไม่ตอบโต้แล้วหลังจากนั้นน่ะเราสามารถอวยพรเขาได้ไหมล่ะเช่น น้องดิมได้ไหมลูกณจุดจุดนั้นกูทำไม่ได้ใช่ไหมกูอยากตบกูไม่ได้อยากอวยพรอะไรเงี้ย
ก็แม่บอกสาธุหนูหนูบอกพิมพ์
หนูบอกพิมพ์ คือมันอาจจะต้องใช้เวลาเนาะ ที่เราจะสามารถช่วยตัวเองได้ก็คือ อวยพรนี่หมายถึงอ่า เออขอให้มีชีวิตที่ดีนะ เออ หรือว่าแช่งวะ คือด้วยความเป็นมนุษย์อ่ะครูก็เป็นครูไม่ใช่พระอรหันต์นะที่โกรธไม่เป็นหรืออะไรเงี้ยเหมือนกับพวกเราทุกคนนะคะพวกเราเป็นมนุษย์แต่มันจะมีอยู่ตัวนึงเขาเรียกว่าสติอะลูกเวลาเราจะปี๊ดใช่ป่ะมันจะบอกตัวเองว่า ครูวัดระดับระดับความโกรธกริ้วของตัวเองนะเมื่อก่อนนี้แบบ ปุ๊บ <coughs> มันจะร้อนหูปากมันจะสั่นแม่โสภารู้ครูเป็นคนโกรธแรงมาก
กลับมาโกยมาเตอร์
เออแล้วครูก็อย่างเงี้ย คือเหมือนคนที่กดดันกับชีวิตมากๆแล้วหูครูจะแดงหน้าจะแดงแล้วปากครูจะสั่นเวลาครูพูดเสียงครูจะสั่นเนาะแม่เนาะแล้วครูก็พร้อมจะเป็นระเบิดปรมาณูที่ระเบิดทุกคนให้ตายไม่ว่าจะเป็นอีตัวต้นเรื่องหรืออีคนข้างๆมึงตายเรียบ แต่มีผลดีกับชีวิตไหมลูกชิบหายค่ะบอกก่อน ชิบหายทั้งตัวกูและตัวมึงด้วยทุกคนกิจการกูก็ชิบหายค่ะดังนั้นครูก็เลยสัญญากับจักรวาลว่า ครูจะไม่ลบเมื่อไหร่ที่ครูอ่า คิดลบอารมณ์ลบหรือแบบ ทำอะไรลบๆอ่ะเป็นคนลบไปเลยพลังงานลบไปเลยเนี่ยขอให้ครูชิบหายแรงไหม พวกเรากล้าสาบานไหม ไม่กล้าเนาะแต่ครูกล้าเพราะว่า สิบเจ็ดวิอย่าให้เกินเออแล้วครูก็ไม่เป็นเมื่อวานมันขึ้นไหม มันขึ้นแบบตึ๊ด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 มันขึ้นมาแล้วอยู่ๆมันก็แฟบลงมันเห็นนะลูกว่ามันขึ้นแล้วมันก็ลงอันนี้ถูกต้องขึ้นแล้วก็ลง <laughs> ขึ้นแล้วก็ลงไม่ใช่ขึ้นแล้วขึ้นติ๊กติ๊กระเบิดประหลอดแตกอย่างเงี้ยไม่ถูกต้อง หลังสังเกตตัวเองสิเวลามีคนทำให้เราขึ้นอ่ะมันลงไหมวะเห็นมันลงไหม เห็นอารมณ์กำลังขึ้นไหมที่เราเห็นเพราะว่าเราสวดมนต์ไงเรานั่งสมาธิไงมีสติไงครูสอนให้พวกเราแบบมีสติกับการใช้ชีวิตจริงป่ะข้อต่อไปนะคะอวยพรก็เออขอให้โชคดีนะขอให้มีชีวิตที่ดีนะบางทีมันอาจจะรู้สึกขัดกับอารมณ์ตัวเองหรือความคิดของตัวเองว่ากูอยากแช่งให้มันตายมากกว่าอวยพรมันอะไรอย่างเงี้ยไม่เป็นไรรอให้เย็นก่อน เออแล้วก็อโหสิกรรมให้มันซะเออแล้วก็เออมันว่ะ <laughs> อโหสิกรรมให้มันซะเออไม่ใช่เอาใหม่อโหสิกรรมให้เขาซะยังมันอยู่นะเห็นไหมมันยังติดอยู่นะทุกคน อโหสิกรรมให้เขาซะแล้วก็อวยพรเขาซะและใช้ความเมตตาหลังสุดนะมันอาจจะต้องไล่ระดับอวยพรก่อนแล้วค่อยเมตตานะคะแล้วค่อยเมตเมตตาเขาว่าเขาก็คนอย่างเราเนาะเขาคงเจออะไรมาเยอะฉุกเฉินออกไหมครูขออนุญาตไลฟ์ต่อแล้วกันเพราะเราอยู่ได้ อ๋อโอเคเขาเตือนเฉยๆติดแล้วก็ต่อละเทวดาขาขอหน่อยค่ะ อ่ะต่อนะคะสิบแปด
เน็ตมือถือไหม
มีมีตอนนี้ก็คือมันกลับมาแล้วพี่หนุ่ย มัน comeback แล้ว
ถ้ามัน Wi-Fi นี่มันจะตัดไปเลยเนาะ ถ้าเวตัดไปกับ
อ่ะคุยไลฟ์ต่อเลยนะลูกนะเพราะว่าเดี๋ยวจะจบละเดี๋ยวเราจะนั่งสมาธิกันโอเคสิบแปดล้านลูกตาต่อนะถึงไหนแล้วลูกลืมเลย อ่ะเมตตา อ่ะอวยพรก่อนเสร็จแล้วก็เมตตานะคะพอเราฝึกตัวเองไปเรื่อยๆแบบเนี้ยไม่ว่าพลังงานลบจากไหนก็ไม่รู้จากสื่อโซเชียลมีป้า จากคนในบ้านมีไหมจ๊ะมีมันจะเป็นอย่างนี้ทุกคนนะคะสมมุตินะคนในบ้านเราลบ ถ้าคนอื่นอ่ะแม่งกูหนีได้กูบล็อกได้กูไม่ติดต่อกับมึงได้กูบล็อกเพื่อนคนนี้กูไม่อยากเจอกับมึงละกูขี้เกียจคุยกับมึงละสมมติ แต่ถ้าเป็นญาติกันอยู่ในบ้านเดียวกันเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกกันเราอ่ะ ignore เขาได้ไหมหมายถึงเราบล็อกเขาได้ไหม บล็อกออกจากชีวิตโดยการยกแม่ไปไว้ที่อื่นได้ไหม ไม่ได้อีจวงมันเป็นแม่กู <laughs> ถ้ามันลบกูก็ต้องรับแต่ มันจะมีอย่างนี้เว้ยวิธีเทคนิคป้องกันพลังงานลบนะ อ๋อปกติใช่ไหมลูกโอเคได้ยินเสียง <laughs> ท่านี้นั่นสตาร์ท อ่ามันจะเป็นอย่างนี้ระดับพลังงานของเราอะจักรวาลเขาจะจัดสรรไม่เชื่อลองสังเกตนะคนที่อยู่กับเราไม่ได้อะ พวกเราเนี่ยระดับพลังงานใกล้เคียงกันกับครูพี่ตุ้มเจ้าของ กับแม่โสภา ทุกคนน่ะมันจะเป็นกลุ่มพลังงานทุกคนค่ะแล้วเราอยู่ในเกาะกลุ่มอยู่ในพลังงานที่เป็นพลังงานเดียวกันแต่ถ้าใครมันแปลกแยกออกไปแล้วมันพลังงานลบมากๆอ่ะเราไม่ได้ไล่เขานะ เขาจะออกไปเองอ่ะ สมมตินะคะใช่มันจะอยู่ไม่ได้ มันจะเป็นเหมือนพลังงานที่มันดูดกันนะทุกคนสมมติว่าอยู่บ้านเดียวกันเนี่ย เป็นพี่เป็นน้องกันแล้วอีนี่ลบมากแล้วอีนี่แบบเออนั่งสมาธิไม่เป็นไรขอบคุณอวยพรเมตตามีความรักขอบคุณทุกสรรพสิ่งอย่างเงี้ยมันจะไม่เจอกันเว้ยอีนี่อาจจะเข้ากะดึกอีนี่อาจจะเข้ากะเช้า สมมติเป็นผัวเป็นเมียก็เหมือนกันเออถ้าเวรกรรมมันยังไม่ทำให้เลิกกันมันจะไม่ค่อยนี่กันอ่ะไม่ค่อยไม่ค่อยมาจูนตรงกันอ่ะมันจะวิทไปวิทมาเยสูพลังงานมันจะไม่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 ดูดให้ทุกคนอ่ะสองคนนั้นอ่ะเข้ามาหากันนึกออกไหม ถ้าอยู่ในที่ทำงานเดียวกันอีนี่อาจจะย้ายแผนกไปอยู่นู่น ไม่ได้มาชนกันแล้วนะอีนี่อาจจะอยู่นี่อีอีนี่อาจจะอยู่ลงนี่อีอีกคนหนึ่งอาจไปอยู่ลงนู่นหรือไปประมาณลาออกไปมาย้ายแผนกอย่างเงี้ยมันจะไม่ไม่ไม่ดูดเข้าหากันเนี่ยแสดงว่ากลุ่มของพวกเราพลังงานตรงกันแม้แต่ลูกศิษย์ครูพี่ตุ้มที่อยู่ในเพจครูพี่ตุ้มก็ตรงกันเราเลยอยู่ด้วยกันได้ แต่ถ้ามันพะเลิดกันแล้วนะทุกคนมันจะดีดออกจากกันเหมือนแม่เหล็กเข้าใจแม่เหล็กใช่ป่ะ ถ้าหันอะไรนะที่มันดีดออกกันนะลูกถ้าหันขั้วเข้ามามันก็จะดูดใช่ป่ะถ้าหันขั้วอีกขั้วหนึ่งมันก็จะดีดออกมันมีทั้งกฎแห่งแรงดึงดูดและกฎแห่งการผลักออกนึกออกไหม ถ้าเราพลังงานคิดว่าเราเป็นคนพลังงานดีเช็คจากไหนเช็คจากอารมณ์ของเราถ้าเราดีเราจะดูดคนดี เหมือนเสียงกลองรับกันเป็นทอดๆ <laughs> เออ
อย่ามองตาท้อ
ไม่เป็นไรครูพี่ตุ้มก็เพิ่งหายนะคะเอ่อเขาเรียกว่าเราทำงานเป็นกลุ่มเนาะแล้วทีเนี้ยมันก็จะมีบ้าง ถามว่ามันปิดจมูกทั้งวันได้ไหมวะครูต้องรอครูหายแล้วมาทำงานมันปิดไม่ได้อึดอัดว่ะมันไม่เคยชินแหม แต่ก็ก็หายแล้วนะครูหายแล้วครูไม่เอามาแพร่ละนะคะทีนี้ค่ะสมมติว่าเราไปรับพลังงานลบมาแล้วนะคะจะจบละ เราจะทำยังไงดีสลายพลังงานลบครูสอนให้พวกเราทุกวันคือการ เออนั่งสมาธิกำหนดลมหายใจเหมือน reset สมองของเราอะค่ะเนี่ยคือการล้างพลังงานลบอย่างหนึ่งสองการจินตนาการว่าเรามีแสงแห่งอะไรดีอะแสงออร่าแห่งจักรวาลเขาเรียกว่าเป็นพลังงานป้องกันพลังงานลบจินตนาการว่าตัวเองอะมีแสงขาวๆกระจายอยู่รอบๆตัวเราอย่างเงี้ยพลังงานลบใดๆเข้าหาเราไม่ได้ เข้ามาปุ๊บมันจะเด้งออกเข้ามาปุ๊บมันจะเด้งออกหรือถ้าเราคุยกับใครที่เรารู้สึกว่าอีนี่พลังงานลบชิบเป่งเลยว่ะรู้เลยว่าคุยกับมันแล้วกูเศร้าหมองมากอ่ะเออไปดูดความเศร้าหมองมันมาหรือเปล่าวะไปดูดความโกรธเกรี้ยวไปดูดความโมโหของมันหรือเปล่าวะทำมือแบบนี้ เหมือนที่ครูเคยสอนทำไมไม่ใช่ว่าอันป้นกำลังอู้อยู่แน่ใจเนอะเดี๋ยวพ่อตบมันเนอะมึงเนี่ยอย่างนะเนี่ยอันเนี้ยหรือทำ <laughs> หรือทำอย่างนี้ก็ได้โอเคไหมจะไปย่าใส่เปิดอีน่ะอัน <laughs> อีไดเนอร์เดี๋ยวโดนลูกกุยนะสูเออนี่แหละคือเทคนิคป้องกันพลังงานลบอีกอย่างหนึ่งก็คือตอนอาบน้ำจินตนาการว่าน้ำอ่ะล้างพลังงานลบของเราออกไปตั้งแต่หัวจรดเท้าหรือนะคะนี่ครูรวบรวมแบบรวดเร็วนะ grounding meditation ก็คือเอาเท้าของเราไปเหยียบหญ้าแล้วให้พลังงานพระแม่ธรณีพลังงานผืนดินนะคะผืนหญ้าเนี่ยดูดซับพลังงานลบออกไปทางปลายเท้าและจินตนาการให้มันไหลลงดินไปหรือจะใช้วิธีแบบครูก็ได้ก็คือนั่งสมาธิทุกคนจินตนาการเห็นแสงนะคะแสงสีขาวอยู่รอบๆตัวเรานะแล้วก็แสงสีทองลินลดหัวไล่พลังงานลบจากหัวจรดเท้าครูบอกให้พวกเราทำบ่อยเนาะอ่ะอันสุดท้ายก็คือฟังคลื่นที่ครูเปิดให้พวกเราฟังบ่อยๆคือห้าสองแปด สี่สามสองคลื่นที่เป็นคลื่นแบบนี้เขาเรียกว่ามันจะปรับนะคะปรับจูนคลื่นพลังงานในตัวของเราเนี่ยจะจากที่มันมีพลังงานลบไปรับคำด่าคำว่าคำอ่าอะไรวะมันมันไม่ได้ลบมันไม่ได้มีแค่โกรธเกรี้ยวนะทุกคนมันมี พลังงานแห่งความเศร้าหมองด้วยนะสมมติมันติดอะเราไปดูหนังเศร้ามาเราร้องไห้ไหม ครูก็ร้องไห้ค่ะ ไปดูหนังที่แบบมันรันทดจิตใจทำร้ายเด็กฆ่าเด็กจิตใจเราเศร้าหมองไหม เศร้าค่ะบางทีเราไปเผลอรับโดยที่เราไม่รู้ตัวก่อนนอนเออจินตนาการแบบนี้ให้มันไหลลงไปเลยทางปลายเท้าอะไรอย่างเงี้ยอืมแล้วก็อะไรอีกวะสุดท้ายคิดว่านะคะจักรวาลส่งแต่พลังงานบวกให้เราเท่านั้นก็คือเป็นจินตนาการของเราเนาะไล่ลบเสร็จอ่ามาเลยจ้าพลังงานบวกของเราร่างกายจิตวิญญาณของเราเต็มไปด้วยพลังงานบวกพออีลบมันเข้ามาปุ๊บมันก็จะเด้งออกมันก็จะเด้งออกคนที่เป็นพลังงานลบเขาจะอยู่กับเราได้ไม่นานเขาจะรู้สึกรำคาญเรา อีนี่มึงเป็นแม่พระหรือไงมึงบวกอยู่นั่นแหละอะไรเงี้ยเออแต่เราไม่แคร์เนาะเพราะว่าทำไมเราต้องรักษาพลังงานเพราะเรารู้ว่าเมื่อไหร่ที่เรารับพลังงานบวกบวกชีวิตของเราจะ ติดบวกเมื่อไหร่ที่เรารับพลังงานลบๆชีวิตเราจะ ติดลบชีวิตติดลบเป็นไงคะเป็นหนี้ทุกข์เครียดเศร้าหมองจริงป่ะแต่เราไม่เอาไงดังนั้นค่ะเอาเทคนิคนะคะการ ไล่พลังงานพลังงานลบนะคะไปใช้กับตัวเองเนาะมาคุณรีบนิดนึงวันนี้นะคะคุณมาเลทแล้วเตรียมตัวสวดมนต์นั่งสมาธิกันค่ะ